PRACHARTHAI NEWS ONLINE ครับ
สส.ฟลุ๊คนำตัวแทนกลุ่มเดอะทีมปทุมธานี ยื่นหนังสือร้องเรียนถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเร่งแก้ปัญหาภูมิทัศน์เกาะกลางถนนไฟฟ้าส่องสว่างดับเรื้อรังมานาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สส.ฟลุ๊ค นายมนัสนันท์ หลีนวรัตน์ สสปทุมธานีเขต ห้า พรรคเพื่อไทย พร้อมตัวแทนกลุ่มเดอะทีมปทุมธานี องค์กรอิสระภาคประชาชน นำโดยนายนพดล ลัดดาแย้ม อดีตสจปทุมธานี เลขานุการกลุ่มเดอะทีมปทุมธานี นายจำลองเงินยวง อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสามโคก นายพัฒพงษ์แก้วกัญญา อาจารย์เคน ทีมงานเดอะทีมปทุมธานี และนายฤชานนท์ ถวัลย์วงษ์ชมภูประธานชมรมกอล์ฟสิงห์อาวุโสปทุมธานีเดินทางมาที่กระทรวงมหาดไทย เพื่อยื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในการแก้ไขปัญหาเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างถนนขรุขระ ปัญหาการจราจรและภูมิทัศน์ของจังหวัดปทุมธานี โดยมอบหนังสือผ่านนายสรวุฒิเนื่องจำนง เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมกับจะนำเรียนและรีบรายงานให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้ทราบโดยเร็วเพื่อเร่งรัดแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับความเดือดร้อนของ องค์ชาวบ้าน เรื่องไฟทางที่มืดสนิทและเรื่องเกาะกลางถนนที่รกร้างและปัญหาการจราจรที่ติดขัดในย่านรังสิต นายนพดล ลัดดาแย้มเลขานุการกลุ่มเดอะทีมปทุมธานีกล่าวว่าที่ตนและคณะทำงานมาในวันนี้โดยเป็นตัวแทนให้กับประชาชนที่มาร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างตามถนนหนทางที่มืดมิดดับหลายจุดจนเกิดอุบัติเหตุมานับครั้งไม่ถ้วนทำให้มีการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินการจราจรในย่านรังสิตที่ติดขัดมาโดยตลอดที่ยังไม่มีใครมาแก้ไขได้รวมทั้งเกาะกลางถนนหลายๆแห่งในจังหวัดปทุมธานีที่ขาดการเหลียวแลปล่อยปละละเลยให้รกร้างโดยเฉพาะในส่วนที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของแขวงการทางปทุมธานีและทางหลวงชะนบทปทุมธานีกับนนทบุรี ซึ่งจะเห็นได้ว่าขณะนี้เกาะกลางถนนหลายสายที่ทัศนียภาพหรือภูมิทัศน์ของเกาะกลางไม่มีความสวยงามต้นไม้ก็ล้มตายแถมปล่อยให้ต้นหญ้าขึ้นปกคลุมดูแล้วไม่เจริญหูเจริญตาไม่สวยงามทั้งๆที่จังหวัดปทุมธานีเป็นประตูเมืองก่อนเข้ากรุงเทพมหานคร ดังนั้นวันนี้พวกเราในนามตัวแทนกลุ่มเดอะทีมปทุมธานีจึงได้ทำหนังสือร้องเรียนมาขอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าวที่เรื้อรังมานานของชาวปทุมธานีและประชาชนทั่วไปที่ใช้เส้นทางในจังหวัดปทุมธานีพร้อมกันนี้กลุ่มเดอะทีมปทุมธานีและประชาชนต้องขอขอบคุณ สส.ฟลุ๊ค มนัสนันท์ หลินวรัตน์ สสปทุมธานีเขตห้าพรรคเพื่อไทยที่ช่วยประสานงานและเห็นความสำคัญที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเพื่อหาหนทางแก้ไขอย่างเร่งด่วนในครั้งนี้เนื่องจากที่ผ่านมาเคยประสานไปยังหัวหน้าส่วนและ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่เคยได้รับการแก้ไขได้อย่างใด สมเกียรติทรัพย์เฉลิม รายงาน ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สาม ห้ ห้าสี่เจ็ดสาม
ทุบๆลื้อๆนะครับ ก็นำเรียนปัญหาให้กับท่านรัฐมนตรีทราบวันนี้ก็ได้มายื่นหนังสือให้กับท่านเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ก็จะนำปัญหาของเรานะครับ ของจังหวัดปทุมเรามาแก้ไขนะครับ ในส่วนของไฟส่องสว่างนะครับ ท่านก็สั่งการนะครับ ให้ทางแขวงแล้วก็ทางหลวงชนบทนะครับ แก้ไขเร่งด่วนนะครับ ส่วนนะครับผลสัมฤทธิ์จะเป็นอย่างไรเราต้องคอยติดตามผลนะครับ ว่าทางหลวงจะแก้ไขให้เราใช้เวลานานเท่าไหร่ผมจะผมและก็ทีมงานนะครับ จะติดตามนะครับ จะเกาะติดนะครับ ไม่ปล่อยนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ทางนี้ก็ต้องขอบคุณท่านสสมนัสนันท์หลีนวรัตน์นะครับ หรือสสฟลุ๊คนะครับ ได้นำทีมนะครับ ทางกลุ่มเราเนี่ยเข้าพบก็เป็นสสเพื่อไทย คนเดียวนะครับ ที่สามารถประสานงานให้เราได้ เพราะว่าเราได้ติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านในจังหวัดปทุมธานีก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับ จนมาติดต่อท่านสสฟลุ๊คนะครับ ก็ ได้นำเรานะครับเข้ามาแก้ปัญหาทางนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านด้วยนะครับ แต่ทีมงานของเราเนี่ยก็ถือว่า ต้องขอขอบคุณนะครับ ประชาชนทุกคนนะครับ ที่ส่งข้อมูลมานะครับ แล้วก็ร่วมกันแชร์เพจจนกระแสนะครับ จนทำให้ชาวปทุมตื่นตัวกับปัญหาตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับ ไม่ใช่ปัญหาแค่ไฟทางอย่างเดียวเกาะกลางถนนเราก็เห็นแล้วว่ามันสกปรกนะครับ แล้วก็ถนนที่เป็นอุกาบาตเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เรานำปัญหาเหล่านี้มาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้แก้ไขกันครับผม